สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์นะคะ กลับมาพบกับคุณครูออยในคลิปวิดีโอ คุณครูเคยสอนแต่ในห้องเรียน วันนี้ลองมาเรียนคณิตในคลิปวิดีโอกับคุณครูออยดูนะคะ เด็กๆ คะ ในห้องเรียนคุณครูพบเจอปัญหาเกี่ยวกับการเรียนคณิตมากสำหรับน้องป หนึ่ง บางคนบอกคุณครูได้ว่าตัวเลขมีแบบนั้นมีอย่างนี้ เป็นตัวเลขไทยได้ เป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ แต่พอนักเรียนจะเขียนเป็นตัวหนังสือ พบว่านักเรียนหลายคนยังเขียนได้ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเริ่มทบทวนในเนื้อหาง่ายๆ คือจำนวนแสดงจำนวนนับนะคะ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ นั่นเองค่ะจากรูปภาพสไลด์นี้นะคะ จะเป็นสิ่งของก็คือดินสอ มีตัวเลขที่เป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย แล้วก็ตัวหนังสือค่ะ โดยจะเริ่มจากจำนวน สิบ ที่มีเลขหนึ่งกับเลขศูนย์ ไปจนถึงเลข ยี่สิบ ซึ่งมีเลขสองกับเลขศูนย์ เราจะมาดูกันนะคะว่ามีหลักในการจำง่ายๆ นักเรียนสามารถเขียนเป็นตัวเลขไทย เป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ แต่พอเขียนสะกดเป็นตัวหนังสือ นักเรียนหลายคนเขียนไม่ได้นะคะ ดูรูปภาพนี้แล้วเริ่มที่จำนวนแรกคือ สิบ เวลาเขียนเลขไทยและเลขฮินดูอาราบิก สิบ จะมีเลขหนึ่งกับเลขศูนย์ เวลาเขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ คือ ส อิ บ สิบ จะเขียนอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนถึง สิบเก้า เพราะว่า สิบ จะมีเลขหนึ่งอยู่ด้านหน้า หนึ่ง จะอยู่ในหลักสิบ และจะมีหลักหน่วยซึ่งแตกต่างกันออกไปจนถึงจำนวน เก้า แต่พออยู่ในจำนวน ยี่สิบ หลักหน่วยจะกลายเป็นศูนย์ และหลักสิบจะกลายเป็นสองนะคะ เวลาเขียนเนี่ยหลายคนจะชอบเขียน สิบ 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 รอคุณครูไว้ แล้วก็รอให้เพื่อนเราเนี่ยออกมาเฉลยหน้าห้อง เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะต้องดูคลิปนี้แล้วเขียนให้ได้กันทุกคนเลยนะคะ สิบ เพิ่มอีกหนึ่ง คิดง่ายๆ สิบ บวกหนึ่งเป็นสิบอะไรลูก สิบเอ็ด เวลาเขียน สิบเอ็ด จะมีเลขหนึ่งกับเลขหนึ่ง เขียนเป็นตัวหนังสือคือสออีบอสิบ อเอดอเอ็ด แล้วก็มีอะไรอยู่ข้างบน มีอะไรอยู่ข้างบนออ่าง นักเรียนหลายคนบอกคุณครู เลขแปดไทยครับคุณครู เราเรียกว่าไม้ยา ไม้อะไร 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 อ่า สออีบอสิบ อเอดอเอ็ด แล้วก็ไม้อะไรลูก ไม้อะไรมาให้คำตอบครูออยในวันอาทิตย์นะคะ ครูสอนไปแล้วนะ ไม้อะไรจ๊ะ บางคนบอกเลขแปดไทย จาก สิบเอ็ด เพิ่มอีกหนึ่ง มี สิบเอ็ด อยู่ในใจ นับไปอีกหนึ่งคือ สิบ สิบ สิบสอง สิบสอง เขียนได้คือเลขหนึ่งกับเลขสอง จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ โดยนับเพิ่มทีละหนึ่ง สิบสอง บวกหนึ่งเป็น สิบสาม มีเลขหนึ่งกับเลขสาม สออีบอสิบ สออามอสาม สิบสาม บวกหนึ่งเป็น สิบสี่ สออีบอสิบ สออีสีไม่เอกสี่ อ่า กลายเป็นแบบนี้นับเพิ่มอีกหนึ่ง สิบสี่ บวกหนึ่งเป็น สิบห้า สิบห้า บวกหนึ่งเป็น สิบหก สิบหก บวกหนึ่งเป็น สิบเจ็ด สิบเจ็ด บวกหนึ่งเป็น สิบแปด สิบแปด บวกหนึ่งเป็น สิบเก้า และ สิบเก้า บวกหนึ่งเป็น ยี่สิบ เวลาเขียน ยี่สิบ นะคะ จะไม่มีเลขหนึ่งอยู่ข้างหน้าแล้ว ยี่สิบ จะกลายเป็น สอง ในหลักสิบ และ ศูนย์ ในหลักหน่วย มีเลขสองกับเลขศูนย์ เพื่อให้นักเรียนมองเห็นภาพได้ชัดขึ้น เรามีสิ่งของคือดินสอ มีเลขไทย เลขฮินดูอาราบิก และตัวหนังสือนะคะ สิบเอ็ด เขียนได้ตามรูปภาพนี้เลยนะลูก มีเลขหนึ่งกับเลขหนึ่ง สิบสอง มีเลขหนึ่งกับเลขสอง สิบสาม มีเลขหนึ่งกับเลขสาม สิบสี่ มีเลขหนึ่งกับเลขสี่ สิบห้า มีเลขหนึ่งกับเลขห้า สิบหก มีเลขหนึ่งกับเลขหก สิบเจ็ด มีเลขหนึ่งกับเลขเจ็ด สิบแปด มีเลขหนึ่งกับเลขแปด สิบเก้า มีเลขหนึ่งกับเลขเก้า ยี่สิบ มีเลขสองกับเลขศูนย์ แบบฝึกหัดนะคะ ให้เด็กๆนับจำนวนดินสอ แล้วเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก เป็นตัวเลขไทย และเป็นตัวหนังสือนะคะ ตัวอย่างเช่น ถ้าดินสอมัดรวมกันก็คือจะมีอยู่สิบแท่ง สิบแท่งอ่านว่าหนึ่งสิบ บวกกับแท่งที่โดดๆนะคะ คือแท่งที่อยู่เดี่ยวๆ คืออีกสี่หน่วยหรือสี่แท่ง เกิดจากหนึ่งสิบกับสี่หน่วย สิบบวกสี่กลายเป็นสิบสี่ เวลาเขียนจะมีเลขหนึ่งกับเลขสี่ เขียนเป็นตัวหนังสือได้ สออีบอสิบ สออีสีไม้เอกสี่ เด็กๆทำข้อหนึ่งกับข้อสองเองนะคะ ข้อหนึ่งมีหนึ่งสิบกับห้าหน่วย ข้อสอง สองสิบกับสามหน่วย อ่ะ ข้อหนึ่ง หนึ่งสิบกับห้าหน่วยก็คือสิบบวกห้าเท่ากับสิบห้า เวลาเขียนเป็นตัวเลขไทยและตัวเลขฮินดูอาราบิกจะมีเลขหนึ่งกับเลขห้า แต่เขียนเป็นตัวหนังสือมีสออีบอสิบ หออาหาไม่โทห้า ข้อสอง มีสองสิบกับสามหน่วย สองอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับยี่สิบ ส่วนสามอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับสาม จึงอ่านว่ายี่สิบสาม เวลาเขียนยี่สิบสามจะมีเลขสองกับเลขสาม ยออียีไม้เอกยี่ สออีบอสิบ สออามอสาม อ่านว่ายี่สิบสาม ถัดมาข้อที่สาม มีสามสิบกับสองหน่วย ข้อที่สี่ มีสี่สิบกับหนึ่งหน่วยนะคะ สามสิบกับสองหน่วย สามอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับสามสิบ สามสิบบวกสองได้เท่าไหร่ ส่วนข้อสี่ สี่อยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับสี่สิบ หนึ่งอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับหนึ่ง สี่สิบนับเพิ่มอีกหนึ่งหรือบวกอีกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ มาดูเฉลยกันเลยค่ะ สามสิบบวกสองหน่วย สามสิบนับไปอีกสองคือสามสิบเอ็ดแล้วก็สามสิบสอง สามสิบสองเขียนเป็นตัวเลขไทยและตัวเลข ฮินดูอาราบิกได้สามกับสอง เวลาเขียนเป็นตัวหนังสือมีคำว่า สออามอสาม สออีบอสิบ สอองอสอง อ่านว่าสาม สิบ สอง ส่วนข้อที่สี่ สี่สิบ บวกกับอีกหนึ่งคือสี่สิบเอ็ด เวลาเขียนเป็นตัวเลขไทยและตัวเลขฮินดูอาราบิกจะได้เลขสี่และเลขหนึ่ง ส่วนเวลาเขียนเป็นตัวหนังสือคือ สออีสีไม้เอกสี่ สออีบอสิบ อเอดอเอ็ด แล้วก็อะไรอยู่ข้างบน คุณครูรอฟังคำตอบนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเนื้อหาง่ายๆ เป็นการทบทวนการเขียนตัวเลข บางคนคล่องทั้งเลขไทย เลขฮินดูอาราบิก คล่องทั้งตัวหนังสือ แต่อีกหลายคนยังสะกดคำไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ จะทำให้เราเนี่ยเสียคะแนนในการทำแบบฝึกหัด หลังคลิปนี้นะคะ คุณครูก็มีใบงานฝากไปให้นักเรียนทำด้วยนะคะ มีทั้งหมด สิบ ข้อ เด็กๆทำใบงานแล้วสามารถระบายสีตกแต่งให้สวยงามแล้วนำมาส่งคุณครูอีกทีในวันอาทิตย์หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ